ครับ สวัสดีครับ มาพบกับคุณครู yindee hanafee ในรายวิชาวิทยาการคำนวณ 3 บทที่ 1 การแบ่งปันข้อมูล กิจกรรมที่ 2.1 แฟ้มสะสมผลงานโดนใจ แฟ้มสะสมผลงานมีความสำคัญอย่างไร หากจะสร้างแฟ้มสะสมผลงานเพื่อใช้ในการเข้าศึกษาต่อ ควรมีเนื้อหาหรือข้อมูลที่จำเป็นอะไรบ้างนะครับ มาชมวีดิทัศน์ในหัวข้อเรื่อง Portfolio
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่ออุษาคเนธรรมวุฒินะคะ ชื่อเล่นชื่อกอมค่ะ ปัจจุบันอยู่ GSSE ปี1ค่ะ
ชื่อไทยครับ ชื่อจริงชื่อว่าวลินทร์เบญรัศมีครับ ตอนนี้ก็อยู่วิทยาลัยโลกคดีศึกษาครับปีที่2ครับ
น้องผมมีอะไรแนะนำเกี่ยวกับน้องผมที่ทำ portfolio ไหมครับผม
กองคิดว่าอันดับแรกสำคัญที่สุดเลยคือการที่เรารู้จักตัวเองก่อนค่ะ เมื่อเรารู้จักตัวเองแล้วเราก็จะสามารถคัดกรองหรือว่าเลือกข้อมูลที่เราอยากจะนำเสนอตัวเองให้กับกรรมการหรือว่าคณะรู้ได้ว่าเนี่ยคือเรา
กรรมการนะครับเขาจะยังไม่เห็นเราใช่ไหมครับ การส่ง port ไปก่อนเนี่ยครับมันทำให้เขาอะสามารถประเมินได้ว่าเราเป็นคนแบบไหน หรือว่าเรามีความสามารถอะไรครับ
เหมือนเราไม่ได้มีโอกาสเข้ามานั่งอธิบายให้กรรมการรู้ว่าเอออันนี้คือเรานะ ประวัติเราเป็นยังไง เพราะฉะนั้นเจ้าเล่มเนี้ยค่ะ มันเหมือนกับทุกอย่างที่จะแนะนำตัวเราให้กับเขาได้รู้จักกองคิดว่า portfolio มันต้องไม่ใช่เหมือนกับแฟ้มสะสมผลงานที่เหมือนอยู่ๆเราก็เอางานที่เราแบบทำมาตลอดตั้งแต่ม.4 ถึงม.6 มาใส่ เพราะว่าแต่ละคณะแต่ละที่ที่เราไปเขาก็มีเขาเรียกว่าอะไรความต้องการของเด็กไม่เหมือนกัน การที่เราศึกษาคณะก่อนแล้วเรามาดูว่าเราจะนำเสนอผลงานยังไง แล้วค่อยๆสร้างผลงานให้มันตรงกับเขาเรียกว่าอะไรสิ่งที่เขาต้องการแบบนี้น่าจะดีกว่าค่ะมันถ้าแบ่งเป็น2เรื่องก็จะมีทั้งเรื่องที่เป็นข้อมูลทางเนื้อหาที่อยู่ในเล่ม กับทางที่2คือทางของศิลปะหรือว่า art ในรูปเล่มใช่ไหมคะซึ่งทุกคนมันไม่ได้เก่ง art อยู่แล้วกล่อมก็ไม่ได้แบบถนัดเรื่อง art เดี๋ยวจะทำ port ได้แบบโอ้โหศิลปะอะไรขนาดนั้นเพียงแต่ว่าเราก็อาจจะมีคิดดีไซน์ที่มันน่าสนใจควบคุมสีควบคุมฟอนต์หรือว่าการจับรูปเล่มที่ไม่เหมือนรายงานพวกนี้ค่ะก็จะช่วยทำให้ port น่าสนใจขึ้นส่วนในเรื่องของเนื้อหาก็สำหรับกล่อมอย่างเงี้ยค่ะกล่อมคิดเลยว่ากล่อมจะ present port ของกล่อมเหมือนกับ story เรื่องนึงเราจะแนะนำตัวเราผ่าน story เส้นนี้ตลอดทั้ง port เพราะฉะนั้นก็ยึดเกาะอยู่กับธีมนั้น แล้วก็นำเสนอความเป็นตัวเอง กิจกรรมผลงานที่เราอยากให้เขารู้ผ่าน story เส้นนี้ค่ะ
เข้าไปดู YouTube ครับแบบว่าไปดูแบบเว็บของแบบพวกฝรั่งอะไรครับว่าเราอยากจะหา reference แบบไหนมาทำพอร์ตของเราหรือว่าเราอยากจะแบบไปหาวิธีการทำวิธีการเขียนยังไงก็ดูตาม YouTube หรือว่าดูตามพันทิปหรือว่าดูตามเว็บไซต์เด็กดีครับเพราะว่าเราจะได้ใช้พวกข้อมูลพวกนั้นมาอ้างอิงทำให้ พอร์ตของเรามันดีขึ้น ก็สุดท้ายแล้วก็ ทำพอร์ตครับเราต้องมั่นใจในตัวเองก่อนแล้วก็สุดท้ายแล้วเราต้องรู้ตัวเองว่าเราทำอะไรอยู่ครับมันถึงจะ สะท้อนหรือแสดงออกมาผ่านงานที่เราทำ
ก็ เข้าใจตัวเองศึกษาเรื่องตัวเองดูว่าเราสามารถ present ตัวเองแบบไหนได้บ้าง จากนั้นก็ศึกษาคณะศึกษาที่ที่เรากำลังจะเข้าว่าอะไรคือสิ่งที่เขาต้องการ จากนั้นลองคัดเลือกคัดกรองออกมาว่าเราจะสามารถสร้าง story ให้ตัวเองยังไงนำเสนอตัวเองยังไงให้เข้ากับที่ที่เรากำลังจะอยากเข้าค่ะ
การทำแฟ้มสะสมผลงาน หรือ Portfolio แฟ้มสะสมผลงานเป็นเอกสารที่รวบรวม หลักฐานที่แสดงถึงความสามารถ และผลงานของบุคคลเพื่อใช้ในการนำเสนอ ประกอบการพิจารณาและประเมินการทำงาน การสมัครเข้าเรียนต่อ หรือการสมัคร งานนะครับ ก็จะใช้พอร์ตในการ present ความเป็น ตัวของตัวเอง ขั้นตอนการทำแฟ้มผลงาน มีทั้งหมด 6 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 รวบรวมผลงาน ตอนที่ 2 จัดหมวดหมู่ ขั้นตอนที่ 3 คัดเลือกผลงาน 4 จัดลำดับความน่าสนใจของผลงาน และประเมินตนเอง 5 ลำดับ และร้อยเรียงเรื่องราวให้น่าสนใจ 6 ตรวจทาน นะครับ Portfolio จะมีส่วน หลักๆเนี่ยอยู่ทั้งหมด 3 ส่วน นะครับ ส่วนแรก จะเป็นส่วนนำ ส่วนนำเนี่ยจะประกอบไปด้วยปก สารบัญ เกริ่นนำ และก็ประวัติของผู้จัดทำ นะครับ พอผ่านส่วนนำมาแล้วก็จะเป็น ผลงานหลัก สมมติว่าเราเนี่ยมีความถนัด เกี่ยวกับด้านดนตรี กีฬา ด้านคุณธรรม จริยธรรม เนื้อหาแต่ละกลุ่มเนี่ยควรจะเป็นเนื้อหาที่ ไม่ซ้ำกัน แล้วก็ เป็นจุดเด่นของงานนั้นๆ ส่วน ที่3นะครับก็จะเป็นส่วนของเพิ่มเติมก็คือผลงานหรือความสนใจอื่นๆนะครับที่นอกเหนือจากผลงานที่โดดเด่นหลักๆนะครับ 2.1 แฟ้มสะสมผลงาน ให้นักเรียนนะครับออกแบบและสร้างแฟ้มผลงานโดยเขียนบรรยายกิจกรรมและ ผลงาน ที่แสดงให้เห็นถึงสิ่งที่ ได้รับจากผลงานและกิจกรรมนั้นๆ ความมุ่งมั่นตั้งใจโดยสามารถเชื่อมโยงไปยังสาขาวิชาที่จะเลือกเรียนต่อ และใช้เป็นเอกสารประกอบการตัดสินใจของ มหาวิทยาลัยในการรับเข้า ศึกษาต่อนะครับ 3.1 ข้อควรระวังในการ แบ่งปันข้อมูล การแบ่งปันข้อมูลส่วนตัว บางเรื่องสู่สาธารณะ เช่น การกินข้าวกับครอบครัว การท่องเที่ยว จะเป็นการสร้างตัวตนในดิจิทัล และเป็นการแบ่งปันข้อมูลสู่ ชุมชน ซึ่งเราจะต้องระมัดระวังที่จะเปิดเผยข้อมูล ส่วนตัวจนอาจจะทำให้เป็นอันตราย ก่อนจะแบ่งปันข้อมูล เราควรคำนึงถึงประเด็น ต่อไปนี้ 1. ไม่มีความลับในสังคมออนไลน์ แม้ในขณะที่ แบ่งปันข้อมูล เราเข้าใจว่าเป็นการแบ่งปันข้อมูล ในเฉพาะกลุ่มเพื่อนหรือกลุ่มที่คิดว่าไว้วางใจได้ แต่ข้อมูลใน ดิจิทัลนั้น มันเป็นข้อมูลที่ ทำซ้ำได้ง่าย คนในกลุ่มเรา แบ่งปันอาจคัดลอกข้อมูล นำไปเผยแพร่ต่อสาธารณะ รวมทั้ง อาจเกิด การเปลี่ยนแปลงของระบบ ทั้งที่ตั้งใจ และไม่ตั้งใจ ทำให้ข้อมูลกลายเป็น ข้อมูลสาธารณะ นะครับ ข้อที่ 2 ข้อมูลบางชนิด ไม่ควรเปิดเผย ข้อมูลด้าน เช่น ข้อมูลด้าน สุขภาพ ด้านการเงิน หรือหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน เป็นข้อมูลที่ต้องระมัดระวัง ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลของตนเอง หรือของผู้อื่นก็ตาม เพราะ เป็นข้อมูลที่ ผู้ไม่ประสงค์ดีสามารถที่จะเอา ข้อมูลเนี่ยไปแสวงหาผลประโยชน์ได้นะครับ ข้อที่ 3 ข้อมูลบางชนิดอาจถูกนำมาใช้หลอกลวง อันตรายแต่การแบ่งปัน เช่น วันเกิด ตำแหน่ง หน้าที่การทำงาน การศึกษา ชื่อเพื่อน หรือแม้กระทั่ง สีที่ชอบ ผู้ที่ไม่ประสงค์ดี อาจใช้ข้อมูลเหล่านี้ไปทำฟิชชิ่งเพื่อหลอกลวงเอาข้อมูลสำคัญของเรา ได้ เช่น เราอาจจะได้รับอีเมลปลอมจากธนาคารที่ระบุตำแหน่งหน้าที่การทำงาน อย่างถูกต้อง ทำให้เรารู้สึกว่าเป็นอีเมลของธนาคารจริง และให้ข้อมูลที่สำคัญไป นะครับ ข้อที่ 4 การรักษาข้อมูลที่ได้รับจากการปกป้องตามกฎหมาย ข้อมูลที่มีสิทธิ์ หรือข้อมูลส่วนตัว เช่น ผลงานเพลง ประวัติคนไข้ หรือหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน เป็นข้อมูลที่ได้รับการคุ้มครองทางกฎหมาย หากนำไปเผยแพร่ อาจทำให้เกิดความเสียหายแก่ เจ้าของข้อมูลและผู้ที่แบ่งปันอาจถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย อีกด้วย